สวัสดีครับ วันนี้มี Android Phone รุ่นล่าสุดนะครับ จากทางค่าย True มาทำการ Unboxing แล้วก็รีวิวนะครับ ก็คือตัวนี้เลย True Smart 4G ในรุ่น Enterprise นะครับสำหรับรุ่นนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการรองรับ 3G 4G นะครับ ที่เป็นแบบ Universal Support นะฮะก็คือรองรับถึง 5 โหมด 14 คลื่นความถี่ด้วยกันนะครับ ก็คือสามารถนำไปใช้งานได้เกือบทั่วโลกนะฮะ โอเคครับ วันนี้ได้ตัวเครื่องมานะครับ มาพร้อมกล่องเลยนะฮะก็คง ทำการ unboxing เหมือนเช่นเคยนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยววันนี้ แนะนำในส่วนของซอฟต์แวร์ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกนิดหน่อยนะฮะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาทำการแกะกล่องกันเลย ตัวแพ็กเกจทำออกมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เล่นโทนสีบรอนซ์เงินนะฮะดูหรูหรานะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีการพิมพ์บอก จุดเด่นของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัว True นะครับ Smart 4G นะฮะแต่ว่าตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันในภายหลังนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนว่าให้อะไรมาบ้าง ก็จะมีนะฮะตัวนี้เป็นคู่มือการใช้งานอย่างย่อนะครับ ก็ไม่ย่อเท่าไหร่นะก็ถือว่าละเอียดพอสมควรนะฮะแล้วก็ใบรับประกันตัวเครื่องนะครับ อ้อตัวนี้นะฮะรับประกันถึง 15 เดือนด้วยกันนะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เป็นแบบขาแบนนะฮะ ให้ output มาที่ เดี๋ยวผมขอดูก่อน 1 แอมป์นะฮะตัวนี้ ให้ output มาที่ 1 แอมป์ครับ โอเค ชุดหูฟังนะครับ ชุด Small Talk นะฮะตัวนี้เป็นแบบ In Ear นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ดูสวยงามใช้ได้เลยนะฮะ สุดท้ายก็จะเป็นสาย Micro USB นะครับ sync แล้วก็ชาร์จไฟ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ True Smart 4G Enterprise นะครับ มาดูกันที่ ตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ มีการ ติดฟิล์มบอกจุดเด่นเบื้องต้นไว้นะครับ ผมขอลอกออกเลยแล้วกันนะฮะ มาดูสำรวจในเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับ ดูผ่านๆนะครับ ดูผ่านๆนี้จะเหมือนกับOppo นะฮะ เหมือน Oppo Find 7 นะครับ Find 7a นะฮะ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ดูผ่านๆนี่ถือว่าคล้ายนะครับ ตัววัสดุนะครับ วัสดุหลักเป็น โพลีคาร์บอเนตนะฮะเป็นพลาสติกงานประกอบเป็นอย่างไรบ้างที่ผมลองจับดูนี่ก็ถือว่า ผิดคาดนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ เนียบในระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมมาดูสเปคกันนะครับ True Smart 4G นะครับในรุ่น Enterprise นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ เป็น Android เวอร์ชัน4.4 KitKat นะครับ แล้วก็ตัว CPU ใช้ CPU จาก Qualcomm นะครับ Snapdragon 400 ตัวนี้เป็น CPU Quad Core นะครับ ความเร็ว 1.2 GHz ตัว GPU เป็น Adreno 305 นะครับ ให้รอมมา8 กิกนะครับ แล้วก็รองรับ MicroSD Card สูงสุดที่ 32 กิก มีแรมมาให้2 กิกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ หน้าจอนะครับ IPS นะครับ ขนาด 5.5 นิ้วความละเอียด HD นะครับ 720p แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี OGS นะครับ หรือว่า One Glass Solution นั่นเอง ตัวนี้ก็ ตัว OGS นะครับ ก็มีจุดเด่นในเรื่องของความบางแล้วก็การตอบสนองในการใช้งานนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมา 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้มีค่า f 2.4 นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ wide นะครับ ส่วนกล้องหลังความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f 2.0 แล้วก็ใช้ BSI Sensor นะครับ มี NFC แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน4.0 นะครับ จุดเด่นของเขานะฮะก็คือรองรับ 3G นะครับ ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรารวมไปถึง 4G นะครับ ตัวนี้รองรับ 4G LTE นะครับ ในรูปแบบ FDD แล้วก็ TDD นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครอบคลุมนะครับกว่า100ประเทศทั่วโลก ตัวนี้ก็พกไปไหนไปต่างประเทศนี่คือสบายเลยนะฮะไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะใช้งานซิมการ์ดของประเทศนั้นๆไม่ได้นะฮะ โอเคครับผมให้แบตเตอรี่มา 3,100 มิลลิแอมป์นะครับ ไม่สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เองนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ built-in นะฮะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสำรวจ คร่าวๆกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องไว้แล้วนะฮะ นะครับ ก็หน้าจออย่างที่บอกนะครับ มาพร้อมกับขนาด 5.5 นิ้วนะฮะ ตัวนี้เป็นจอ IPS นะครับ แล้วก็มี เทคโนโลยี OGS นะครับ จอสว่างสดใสใช้ได้นะฮะตัวนี้ ตัว ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องหน้าความละเอียด5ล้านพิกเซลนะครับสำหรับปุ่มมาตรฐานนะครับสามปุ่มมาตรฐานตัวนี้จะเป็นปุ่มแยกนะครับ ไม่ใช่เป็นปุ่มที่รวมอยู่ในจอนะฮะ ก็จะเป็น capacitive button นะฮะ ก็มีไฟ backlight อยู่นะครับ ก็จะมีปุ่มเมนู ปุ่ม home แล้วก็ปุ่ม back ด้านล่างนะครับ ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึง ด้านล่างนะครับก็จะมีไมค์สนทนาอยู่นะฮะตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนะฮะก็จะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับระดับเสียง ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นไมค์ตัวที่2นะครับ เป็นไมค์ที่ใช้ในการตัดเสียงรบกวน แล้วก็รวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงด้วยนะฮะ ก็จะเป็นพอร์ต Micro USB นะครับซึ่งแล้วก็ชาร์จไฟ ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ขนาดมาตรฐาน ส่วนด้านซ้ายมือนี้จะโล่งๆนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ เรียบๆไปเลย ด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้ True นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้ BSI Sensor นะฮะ แล้วก็มีแฟลชมาให้ใช้งาน 1 ดวง ด้านล่างนะครับก็จะมีลำโพงนะลำโพงหลักนะครับ เป็นลำโพงมีเดียของตัวเครื่องนะฮะ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูสำรวจภายในกันอีกนิดนึง ตัวนี้แกะฝาหลังได้นะครับ แต่ว่าตัว แบตเตอรี่นี่คือถอดไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีการพิมพ์บอกไว้นะครับว่า not removable นะครับ คือไม่สามารถถอดแบตเตอรี่ได้นะฮะ ก็เวลาที่เครื่องค้าง ให้ทำการกดปุ่ม power ค้างไว้ 10 วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการรีบูตเครื่องนะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแผง NFC นะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ เพราะว่า มีไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับใน House Brand ที่ให้ NFC มานะครับ ในราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะโอเคครับผมตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ใช้งานได้ซิมเดียวนะฮะแล้วก็เป็นชนิดไมโครซิม ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ micro SD card นะครับ หน่วยความจำภายนอกนะฮะโอเค ลำโพงหลักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องงานประกอบนี่ผมค่อนข้าง เซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงดีนะฮะจากที่เคยจับมารุ่นก่อนหน้านั้นของค่าย True นี่ ต้องบอกว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้นะครับ True Smart 4G Enterprise นี่ทำได้ดีเลยนะครับ ทั้งวัสดุแล้วก็งานประกอบนะครับ โอเคครับผม ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ มาพร้อมกับ Android 4.4.4 KitKat นะครับ มาตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะตัว Launcher นะครับ User Interface ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ ก็จะเหมือนกับหลาย ๆ ค่ายในตอนนี้นะ คือไม่มีหน้า App Drawer นะครับ พวกไอคอนต่างๆ ก็จะมารวมอยู่ในหน้า Home นะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ก็ ถือว่าให้มา พอประมาณนะครับ หลักๆก็เป็นพวกโซเชียลมีเดียนะครับต่างๆนะครับ Facebook Line Twitter Instagram นะครับ WhatsApp WeChat อะไรพวกนี้คือเป็น แอปโซเชียลที่ยอดฮิตนะครับ แอปโซเชียลยอดนิยมนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นคอนเทนต์นะครับจากทางค่าย True นะครับ ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับค่อนข้าง หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True You นะครับ True Cloud นะฮะ True Movie iService อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นคอนเทนต์จากทางค่าย Operator นะครับ ในด้าน Entertain นะครับ ก็จะมี Music Player กับ Video Player มาให้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี FM Radio มาให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นแบบทศนิยม 2 จุดนะฮะ แต่ว่าต้องเสียบหูฟังนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ตัวแอปก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นแบบ พื้นฐานนะครับ ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีแอปที่โดดเด่นนะครับ ก็คงจะ ผ่านๆแล้วกัน มาดูในส่วนของฟีเจอร์นะฮะที่น่าสนใจ นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ จะแยกไว้ก็จะเป็นตัวนี้เป็น Quick Setting นะครับ ก็จะเป็นตั้งค่าด่วนนะฮะ ก็พวกปรับพวกWi-Fi Bluetooth NFC อะไรพวกนี้นะครับ เปลี่ยน wallpaper อะไรพวกนี้นะฮะ General Setting นะครับ ก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปนะฮะ ส่วนที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Display นะครับ หน้าจอนะ ตัวนี้สามารถที่จะ ปรับได้นะครับ ปรับแต่งสีหน้าจอได้นะครับ ชอบแบบสีสดๆนะครับ ก็ปรับมาที่ Vivid นะครับ ก็จะมี Standard Vivid แล้วก็ Custom นะครับ ก็สามารถปรับได้เป็นพวก Hue พวก Saturation นะครับ Contrast นะครับ ก็จะปรับได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ที่สามารถ ปรับแต่งนะฮะหน้าจอนะครับ สีของหน้าจอให้ตรงกับการใช้งานได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Gesture and Motion นะครับ ตัวนี้ก็มีหลายส่วนครับ อย่างเช่น การใช้งานมือเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ เคาะหน้าจอนะครับ เคาะหน้าจอ2ครั้งเพื่อเปิดนะครับ หรือว่า คว่ำเครื่องเพื่อปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่ามีหลายแบรนด์นะครับที่ มีฟีเจอร์ลักษณะนี้นะก็คือเขียนบนหน้าจอนะครับ เพื่อเรียกแอปนะฮะหรือว่า เรียกการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้มีข้อดีคือเราสามารถที่จะ ทำการ กำหนดค่าได้เองนะครับ คือไม่ได้ fix ตายตัวนะฮะอย่างของค่าย vivo นี่ก็ จะ fix ไว้นะครับ ว่าวาดเป็นรูปอะไร เพื่อเรียกแอปอะไรนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดได้เองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด9มีทั้งหมด 9 รูปแบบนะครับ ก็จะมีวาดเป็นรูปตัว C ตัว E ตัว W ตัว M อะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถที่จะกำหนดได้เองนะครับ ในภายหลังว่าจะให้เรียกแอปอะไรนะครับ เดี๋ยวผมทดลองใช้ สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับวาดรูป C ขึ้นมาเพื่อเรียกหน้า Call นะครับ โอเค ก็จะเปิดหน้า Dialer นะฮะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ หรือว่า หน้าจอล็อกอยู่นะครับเคาะหน้าจอ2ครั้งเพื่อเปิดหน้าจอนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการจับภาพหน้าจอนะครับ ด้วย 3 นิ้วนะฮะก็ใช้ 3 นิ้วลากนะครับ ครับ ก็จะสามารถจับภาพหน้าจอได้เลยทันทีนะครับ One Hand Operate นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นการเรียกใช้งานนะครับ มือเดียว โหมดมือเดียวหลายๆหลายๆแบรนด์ก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ บางแบรนด์ก็อาจจะเป็นการย่อหน้าต่างลงมา ย่อแอปลงมานะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ ใช้งานนะครับ เป็นพวกคำสั่งต่างๆนะฮะ อย่างเช่น drop down menu นะครับ Icon Manager Lock Screen นะครับ ปุ่มย้อนกลับนะฮะ คือพูดง่ายๆคือ ไม่ต้องเอื้อมนิ้วมากดนะฮะ ไม่ต้องเอื้อมนิ้วมากดตัวปุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ เพื่อเรียกใช้งานนะฮะมือเดียวนะฮะตัวนี้อำนวยความสะดวกนะครับ เราสามารถที่จะย้ายได้นะครับ ย้ายตำแหน่งได้ โอเคครับผมก็คงคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ขนาดนะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับ ความบางนี่อยู่ที่ 8.5 มิลนะฮะแล้วก็หนักเพียง 147 กรัมนะครับ ขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้ว นะฮะก็สำหรับผมนี่เป็นคนมือใหญ่นะก็จับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับ ไม่บางแล้วก็ไม่หนานะครับขนาดกำลังพอดีนะครับ โอเคครับผม คร่าวๆนะฮะเรื่องความลื่นไหลก็โอเคครับใช้ได้นะฮะให้แรมมา2กิกนะครับ CPU อาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ก็ปรับแต่งรอมมาได้ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงทดสอบการใช้งานนะครับ แล้วก็ คงได้ ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงคร่าวๆนะฮะ สำหรับ True นะครับ Smart 4G Enterprise นะฮะ ก็มีจุดเด่นนะครับในเรื่องของ การรองรับ 3G 4G นะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานได้ทั่วโลกเลยนะฮะ พูดถึงกล้องนิดนึงนะครับสำหรับกล้องนะครับ กล้องหลังก็ให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เป็น BSI Sensor นะฮะ ก็จะมีโหมด ต่างๆให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานง่ายนะครับ ก็ เป็นลักษณะการเลื่อนเมนูนะฮะ ก็จะมีโหมด HDR นะครับ Night Mode เป็น Panorama เป็น Beauty Mode อะไรพวกนี้นะครับ ปกติอยู่แล้วนะฮะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ โอเคครับผม ก็คงคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม่ลงลึกละเอียดมาก โอเคครับ ก็ขอสรุปแล้วกันนะครับสำหรับ True Smart 4G Enterprise นะครับ มีจุดเด่นเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับ ตัวนี้รองรับ 4G LTE นะครับ ทั้งแบบ FDD แล้วก็ TDD นะครับ คือสามารถนำไปใช้งานได้กว่า 100 ประเทศทั่วโลกนะฮะ ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขานะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่เดินทางบ่อยๆนะครับ ไปต่างประเทศนะฮะ ก็พกไปเครื่องเดียวนะครับ ใช้งานได้เกือบทั่วโลกนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ ว่าเราไปแล้วต้องเปิดโรมมิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถไปซื้อซิมที่นู่นเลยนะฮะ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มีที่ผมชอบก็คือจะเป็น NFC นะครับ เพราะว่า ในราคาขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมี NFC มาให้นะฮะ โอเคครับผมราคาตอนนี้นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 8,990 บาทนะครับ ก็จะมี ในส่วนของแพ็กเกจด้วยนะครับก็อาจจะมีส่วนลดของแพ็กเกจนะครับ ถ้า ซื้อแล้วเปิดแพ็กเกจร่วมนะฮะโอเค เดี๋ยวยังไงนะครับ การทดสอบ 4G นะครับ แล้วก็ทดสอบในส่วนของ ภาคซอฟต์แวร์นะครับ ก็คงได้ลงกันอีกทีนะครับ เป็นในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ True Smart 4G นะครับ ในรุ่น Enterprise นะฮะ โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ